สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ข่าว BoonNews ครับในวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 15 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ไปยังคุณผู้ชมที่ติดตามรับชม BoonNews อยู่ทั่วทุกมุมโลกนะครับวันนี้ผมรณกร อิมกำชัยพร้อมด้วยทีมข่าว BoonNews นะครับจะนำเสนอข่าวสารงานบุญในแวดวงพระพุทธศาสนาทั้งในและต่างประเทศเช่นเคยครับส่วนช่องทางการติดตามรับชม BoonNews นะครับมีหลากหลายช่องทางทีเดียวเริ่มต้นที่ระบบซูมออนไลน์นะครับคุณผู้ชมสามารถเข้าไปที่ลิงก์ zoom072.com/od/5 ครับ Meeting ID นะครับ 983 8017 3199 Passcode 072 นะครับโดยจะออกอากาศในเวลา 14 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนอกจากนี้มีการสตรีมมิ่งนะครับบนโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook Fanpage และ YouTube Channel ตามที่ปรากฏบนหน้าจอ rerun นะครับติดตามรับชมได้โซเชียลมีเดียทั้ง 2 ช่องทางเลยครับ ออกอากาศผ่านทางสถานี GBN ครับในเวลา 17 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับ ก่อนที่เราจะไปติดตามรับชมข่าวสารงานบุญนะครับเช่นเคยจะได้นำทบทวนโอวาทของหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่มาฝากพวกเราทุกท่านเช่นเคยครับ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่นะครับในบทที่ว่าทานบารมี ทานบารมีเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างบารมีทั้งหมดเปรียบเสมือนบันไดก้าวแรกที่จะทำให้การสร้างบารมีอย่างอื่นก้าวไกลต่อไปได้อีก ให้ไว้นะครับเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2546 ครับขอบคุณข้อมูลจากทางคุณครูไม่ใหญ่ครับ ไปต่อกันที่กิจกรรมข่าวสารงานบุญนะครับที่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีถวายสังฆทานเนื่องในสัปดาห์วันอาสาฬหบูชาและเทศกาลเข้าพรรษาโดยศูนย์กลางพิธีนะครับจัดขึ้นณห้องธนบดี 5 อาคารร้อยปีคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนกยูงผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกายครับ โดยบรรยากาศของพิธีถวายสังฆทานในวันนี้นะครับมีการถ่ายทอดสดจากศูนย์กลางพิธีณห้องธนบดี 5 อาคารร้อยปีคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี โดยมีพุทธศาสนิกชนนะครับทั้งในและก็ต่างประเทศได้ร่วมประกอบบุญญกริยาผ่านระบบออนไลน์ มีการถ่ายทอดสดนะครับผ่านระบบซูมแล้วก็มีการถ่ายทอดสดผ่านทางสถานี GBN ด้วย สำหรับพิธีกรรมในวันนี้นะครับทางคณะท่านเจ้าภาพผู้แทนนำกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆก็ได้นำกล่าวคำถวายตามลำดับ จากนั้นได้มีการน้อมถวายพระไตรและจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ พร้อมทั้งได้รับฟังสัมโมทนียกถาจากท่านประธานสงฆ์และรับพรพระเป็นภาษาบาลีครับ แม้ว่าในปัจจุบันนี้นะครับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 จะมีการผ่อนปรนตามมาตรการของทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับทางวัดพระธรรมกายก็ได้มีการปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 อย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยของคณะสงฆ์สามเณรพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมประกอบบุญญกริยาที่วัด และยังเปิดโอกาสนะครับให้สาธุชนที่ไม่สามารถเดินทางมาร่วมกิจกรรมงานบุญได้สามารถเข้าร่วมกิจกรรมงานบุญผ่านทางระบบซูมออนไลน์โดยสามารถเข้าไปที่ลิงก์ zoom072.com ส่วนการติดตามรับชมนะครับผ่านทางสถานี GBN สามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมงานบุญได้ที่เว็บไซต์ www.gbnus.com ครับ ในช่วงนี้เรามีบทสัมภาษณ์ของผู้แทนคณะท่านเจ้าภาพนำกล่าวคำถวายนะครับถึงความปลื้มปีติใจที่ได้ร่วมกันประกอบบุญญกริยาจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมได้ในช่วงนี้ครับ
วันนี้ได้มาร่วมกล่าวถวายภัตตาหารที่หอฉันคุณยาย คิดถึงบรรยากาศที่นี่มากๆเลยอ่ะ ไม่ได้มานานแล้ว วันนี้ได้เข้ามานะคะ สิ่งแรกที่เห็นก็คือแบบสาธุชนมามากมายเลยค่ะ มารวมกันทำบุญแล้วก็สะสมความดีด้วยกันนะคะ บรรยากาศที่นี่ก็คือกลับมาปลื้มอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าได้เห็นพระ มาฉันภัตตาหารแบบเหมือนเดิมแล้วอ่ะแล้วก็ ทำให้รู้สึกว่า ปลื้มมากๆ เพราะปกติทางซูมก็จะไม่ค่อยปลื้มเท่านี้นะคะ ตอนนี้แบบดีใจมากๆเลย เห็นพระมากมายนะคะ เต็มเลยค่ะ ทุกวงหอฉันเลยนะคะ เต็มหอฉันเลย ก็ตื่นตาตื่นใจนะคะ คิดว่า อยากเชิญชวนให้ทุกคนมาที่นี่นะคะ แล้วก็มาได้แล้วนะคะ ตอนนี้เปิดแล้วค่ะ ก็ดีใจมากๆเลย อยากเชิญชวนทุกคนให้มาร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ ที่หอฉันที่ทุกวันได้เลยนะคะแล้วก็ถ้าใครที่อยากสะสมบุญแต่ไม่มีโอกาสได้มาก็สามารถที่จะสะสมบุญได้ โดยเข้าทางซูมนะคะ ก็คิดว่าพวกเราได้กลับมาสะสมบุญร่วมกันอีกครั้งนะคะ
ไปต่อกันที่ข่าวสารงานบุญจากศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในประเทศกันก่อนนะครับเริ่มต้นที่ศูนย์อบรมเยาวชนบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับได้จัดโครงการบรรพชาอุปสมบทในโครงการอุปสมบทหมู่รุ่นเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช 2565 ครับ โดยในปีนี้ทางศูนย์อบรมเยาวชนบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้จัดโครงการอุปสมบทหมู่รุ่นเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช 2565 จำนวน 19 รูป เมื่อวันที่ 10 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยกิจกรรมนะครับเริ่มต้นด้วยพิธีตัดปล่อยผมและปลงผมให้แก่นาคธรรมทายาท ในช่วงภาคเช้าครับผู้แทนนาคธรรมทายาทได้นำกล่าวคำขอตัดปล่อยผม ผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคำอธิษฐานจิต ก่อนที่คณะท่านเจ้าภาพผู้สนับสนุนกิจกรรมงานบุญผู้ปกครองและสาธุชนจะได้ร่วมกันตัดปล่อยผมให้แก่นาคธรรมทายาทที่ได้ตั้งใจและมีความศรัทธาในการเข้ามาบวชในบวรพระพุทธศาสนา ซึ่งนาคธรรมทายาททุกคนนะครับจะได้มีโอกาสศึกษาธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากนั้นคณะสงฆ์ได้เมตตา ให้ความเมตตานะครับในพิธีปลงผมแก่นาคธรรมทายาทตามประเพณีการบวชพระที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งเพื่อความเป็นสิริมงคล ซึ่งบรรยากาศของการตัดปล่อยผมและปลงผมในครั้งนี้ นาคธรรมทายาททุกคนนะครับก็มีความสงบเสงี่ยมสง่างามเป็นที่น่าเลื่อมใสและก็ศรัทธาอย่างยิ่ง ภายหลังจากทำพิธีตัดปล่อยผมและปลงผมให้แก่นาคธรรมทายาทแล้วนะครับคณะท่านเจ้าภาพผู้ปกครองและสาธุชนพร้อมด้วยนาคธรรมทายาทได้ร่วมกันประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแด่คณะสงฆ์ โดยมีท่านเจ้าภาพนำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรมนำกล่าวคำถวายภัตตาหารและนำกล่าวคำถวายน้ำดื่มปานะ ด้วยใจที่ปีติเบิกบานในบุญครั้งนี้ ภาคบ่ายครับนาคธรรมทายาทได้เข้าสู่พิธีบรรพชา โดยผู้แทนคณะท่านเจ้าภาพนำกล่าวคำอธิษฐานจิต จากนั้นทุกท่านนะครับได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส เสร็จจากนั้นนาคธรรมทายาทได้ร่วมกันในพิธีกล่าวคำขอขมาต่อผู้ปกครองเพื่ออโหสิกรรมที่ได้ทำผิดพลาดล่วงเกินต่อผู้ปกครองและบุคคลที่เคารพรัก จากนั้นนาคธรรมทายาทก็ได้น้อมรับผ้าไตรนะครับจากผู้ปกครองบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความปลื้มปีติใจ จากนั้นเป็นพิธีบรรพชาสามเณรครับโดยได้รับความเมตตาจากพระครูวิชาวีรกิจเจ้าคณะตำบลเสาธงเจ้าอาวาสวัดนาคให้ความเมตตาเป็นพระอุปัชฌาย์ โดยได้เมตตาให้โอวาทมูลกรรมฐานแก่นาคธรรมทายาทเพื่อเป็นการประคองจิตใจให้สูงขึ้นจากเพศฆราวาสเข้าสู่ความเป็นเพศสมณะ เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีลาจารวัตรอันงดงาม พร้อมทั้งได้คล้องอังสะเพื่อเปลี่ยนเป็นผ้ากาสาวพัสซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพระภิกษุและสามเณรในพระพุทธศาสนา ผู้ถึงพร้อมด้วยสรณคมและศีลอันงดงาม เมื่อบรรพชาเป็นสามเณรเสร็จเรียบร้อยครับผู้ปกครองก็ได้ถวายบาตรแด่สามเณรบวชใหม่ เพื่อเป็นเครื่องอัฐบริขารในการก้าวเข้าสู่การดำรงบำเพ็ญสมณธรรมด้วยความปลื้มปีติเบิกบานในบุญกันทุกท่าน จากนั้นนะครับสามเณรทุกรูปได้เข้าสู่พิธีอุปสมบทณวัดดอกไม้อำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นโอกาสอันดีนะครับที่พระภิกษุ บวชใหม่ทุกรูปจะได้มีโอกาสศึกษาพระธรรมวินัยและประพฤติปฏิบัติธรรมสั่งสมบุญบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อถึงฤดูกาลแห่งการเข้าพรรษานะครับจึงเป็นประเพณีอันสืบเนื่องมาแต่โบราณว่า ชายไทยก็ต่างอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ฝึกฝนอบรมตนเองให้มีความบริสุทธิ์บริบูรณ์อยู่ในพระธรรมวินัย มุ่งศึกษาหลักธรรมนำมาปรับปรุงแก้ไขในสิ่งที่ตนเองยังบกพร่องอยู่ให้สมบูรณ์ ดังนั้นการที่ได้บวชในช่วงเข้าพรรษา แม้เพียงหนึ่งพรรษาก็สามารถรู้เข้าใจคุณค่าและความหมายของการเกิดมาเป็นมนุษย์ในเบื้องต้น ทำให้วางแผนเส้นทางชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้อย่างถูกต้อง จึงนับได้ว่าช่วงเข้าพรรษาเป็นพรรษาแห่งชีวิตที่งดงามและมีความหมายและยังทรงคุณค่า อีกทั้งเป็นช่วงเวลาสำคัญที่ทุกท่านจะได้บวชเพื่อตอบแทนพระคุณของบิดามารดาด้วยนั่นเองครับ
ก็รู้สึกปลื้มปิติมากเลยนะคะที่ ได้มีโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่งของพิธีบรรพชาในวันนี้ แล้วก็การบรรพชาครั้งนี้ก็เป็นการบรรพชารุ่นเข้าพรรษานะคะทำให้ พระท่านนะคะได้มีโอกาสมาฝึกอบรมตนเองนะคะตลอดพรรษา เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยได้มีโอกาสมาเป็นเจ้าภาพก็ปลื้มนะคะ เพราะว่าเราก็จะได้มีส่วนบุญกับพระภิกษุนะคะที่บวชใหม่ทุกๆรูปเลย แล้วก็ตรงนี้ก็สิ่งนี้ก็จะเป็นการที่ทำให้พระพุทธศาสนานะคะของเราเนี่ย เติบโตนะคะ แล้วก็ต่ออายุของพระพุทธศาสนาต่อไปในประเทศไทยอะค่ะ ก็น้อมนำบุญมาฝากทุกๆท่านนะคะ ก็ปลื้มปิติมากเลยค่ะ
ภูมิใจมากฮะที่มาเห็นงานบวชหมู่ในครั้งนี้เพื่อต่อยอดพระพุทธศาสนา ก็ภูมิใจกันถึงน้ำตาไหลเลยครับเพราะว่าไม่นึกเลยว่าจะจัดพิธีใหญ่อย่างนี้ ผมเองก็เพิ่งจะเคยเห็นนะครับรู้สึกภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเลยที่พาน้องมาบวชโครงการนี้ดีมากเลยฮะเพราะว่าเป็นโครงการที่บวชนาคหมู่ ต่อยอดพุทธศาสนาเป็นอย่างดีฮะเพราะว่า นานๆ สักครั้งจะได้เห็นโครงการแบบนี้ฮะมีไม่บ่อยนะครับ เพราะก็ผมก็คิดว่าโครงการนี้ดีที่สุดแล้วฮะเป็นการบวชฟรีโครงการนี้ฮะบวชฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายฮะขอให้เราตั้งใจบวชเท่านั้นนะบุญกุศลอันนี้ก็จะไป ถึงกับพี่น้องคือบรรพบุรุษของเราฮะตอนที่ตัดมวยผมให้น้องก็รู้สึก ตื้นตันใจฮะที่น้องได้มาบวชแบบนี้ เพราะว่าน้องก็ตั้งใจจะบวช ก็ได้โครงการนี้อยู่แล้วครับ ผมเองก็ภูมิใจฮะและตื้นตันใจจริงๆครับ
ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปนะครับคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายร่วมกับชมรมรักบวรรักศีล 5 ปทุมธานีได้ถวายเทียนพรรษาเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช 2565 ณ อุโบสถวัดสว่างภพจังหวัดปทุมธานีครับ เมื่อวันอังคารที่ 12 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 9:30 น.ณ อุโบสถ วัดสว่างภพ ตำบลคลองสี่ อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี กัลยาณมิตรองค์อาจธรรมนิธา โฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย พร้อมด้วยกัลยาณมิตรสุดาลักษณ์ ชินวิรารัตน์ ประธานชมรมรักบวรรักศีล 5 ปทุมธานี และผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ได้พร้อมใจกันอัญเชิญคู่เทียนพรรษา เวียนพระทักษิณรอบอุโบสถ ก่อนที่จะได้ร่วมกันถวายเทียนพรรษา พร้อมด้วยจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์วัดสว่างภพ โดยได้รับความเมตตาจากพระครูวิจิตรอาภากร เจ้าคณะอำเภอคลองหลวง เจ้าอาวาสวัดสว่างภพให้ความเมตตาเป็นประธานสงฆ์ โดยกิจกรรมงานบุญที่จัดขึ้นในครั้งนี้นะครับ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และสืบสานอริยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธ เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา ประจำปีพุทธศักราช 2565 ครับ และในช่วงนี้มีบทสัมภาษณ์ของกัลยาณมิตรองค์อาจธรรมนิธา โฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ถึงความสำคัญและความตั้งใจในการสืบสานอริยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธ จะเป็นอย่างไรติดตามรับชมรับฟังได้ในช่วงนี้ครับ
ในวันนี้คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายได้ร่วมกับชมรมรักบวรรักศีลห้าปทุมธานีนะครับได้น้อมนำเอาเทียนพรรษาพร้อมด้วยจตุปัจจัยไทยธรรมมาน้อมถวายแด่คณะสงฆ์วัดสว่างภพซึ่งตั้งอยู่ณตำบลคลองสี่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีครับโดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวิจิตรอาภากรเจ้าคณะอำเภอคลองหลวงเจ้าวัดวัดสว่างภพและคณะสงฆ์ให้ความเมตตาเป็นเนื้อนาบุญและก็มีเมตตานะครับให้คณะนั้นได้มาประกอบบุญพิธีณอุโบสถของวัดสว่างภพที่สวยงามสงบเราทำให้เรานั้นมีความปลาบปลื้มใจกันเป็นอย่างยิ่งนะครับ ดังนั้นวันนี้ถือว่าเป็นวันเริ่มต้นนะครับที่เราได้ร่วมกันสั่งสมบุญในเทศกาลก่อนเข้าพรรษาให้พรรษานี้เป็นพรรษาแห่งการประพฤติปฏิบัติธรรมทั้งการทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาและเพื่อเป็นบุญกุศลให้กับตัวของเราในโอกาสเดียวกันก็จะได้เผื่อแผ่แบ่งปันอุทิศบุญกุศลนี้นะครับให้กับผู้มีพระคุณรวมถึงเทวดาหรือว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยเป็นเทศกาลที่เราจะได้สั่งสมบุญกันอย่างเต็มที่และที่สำคัญนะครับเข้าพรรษาเข้าถึงธรรมคณะสงฆ์ท่านได้ประพฤติตนเป็นแบบอย่างในพรรษานี้ท่านก็จะเข้มข้นในการบำเพ็ญสมณธรรมเราในฐานะอุบาสกอุบาสิกาซึ่งเป็นประดุจช้างเท้าหลังก็ต้องก้าวเดินตามช้างเท้าหน้าคือคณะสงฆ์ท่านด้วยนะครับในการน้อมนำเอาธรรมะมาสู่การประพฤติปฏิบัติให้พรรษานี้เป็นพรรษาแห่งการสั่งสมบุญเป็นพรรษาแห่งการเข้าถึงธรรมจึงขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านทั้งทั่วไทยและทั่วโลกและขอนำบุญกุศลที่ได้มาร่วมถวายเทียนคู่เทียนพรรษาในวันนี้พร้อมจตุปัจจัยไทยธรรมมาฝากทุกท่านด้วยนะครับ
ไปกันที่ข่าวต่อไปนะครับจากวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจที่ประเทศศรีลังกานะครับที่ปรากฏตามข่าวหลายท่านก็คงได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดทีเดียวนะครับทางวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกายได้ส่งมอบความช่วยเหลือเพื่อบรรเทาทุกข์แด่พระภิกษุสามเณรในประเทศศรีลังกาที่กำลังประสบภาวะวิกฤตเศรษฐกิจที่หนักที่สุดในรอบ 70 ปีครับ พระมูกูนูเวล่าอนุรุทธเถโรเลขาธิการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติประเทศศรีลังกาได้เป็นผู้แทนมูลนิธิธรรมกายนำข้าวสารอาหารแห้งและปัจจัยสำหรับหาภัตตาหาร ส่งมอบความช่วยเหลือนะครับไปยังวัดวาอารามต่างๆในประเทศศรีลังกาที่กำลังได้รับผลกระทบจากวิกฤตปัญหาเศรษฐกิจในประเทศศรีลังกาในขณะนี้ โดยเฉพาะโรงเรียนพระปริยัติปิริเวนะที่มีพระภิกษุสามเณรจำนวนมาก โดยในครั้งนี้นะครับทีมงานได้ลงพื้นที่ที่เมืองมาตาเลกูรูเนกาลาและเคกอนะครับรวม 8 วัด แล้วก็จะมีการทยอยมอบความช่วยเหลือนะครับในพื้นที่อื่นๆต่อไปเพื่อบรรเทาความช่วยเหลือเดือดร้อนในเบื้องต้นที่เกิดขึ้นณประเทศศรีลังกาในขณะนี้นั่นเองครับ คุณผู้ชมครับในวันนี้เรามีสื่อดีๆจากทางศูนย์สื่อโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาหรือ iDream นะครับที่ได้นำเสนอภาพกิจกรรมงานบุญเนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชาและเทศกาลเข้าพรรษา นั่นก็คือพิธีถวายผ้าอาบน้ำฝนและประทีปโคมไฟนะครับบรรยากาศแห่งความปลื้มปีติใจจะเป็นอย่างไรไปติดตามทบทวนบุญได้จาก iDream กันครับ
เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม
ภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศาสตร์ตลอดไตรมาสอยู่จำพรรษา บำเพ็ญศีลสมาธิและปัญญา
แสวงหา ธรรมกายในกลางกายตน พุทธองค์ทรงสอนไว้อย่าได้ประมาท
ใจไม่คลาดจากศูนย์ กลางกายในทุกแห่งหน จำพรรษาน้อมพระไว้ในกมล นี่แหละทางหลุดพ้นวังวน
เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม เข้าพรรษา
เข้าพรรษา
เข้าถึงธรรม
เข้าถึงธรรม
เข้าพรรษา
เข้าถึงธรรม เข้าพรรษาปีนี้ทำดีตลอดไตรมาสตื่นเช้าทำบุญตักบาตรไม่ขาดแม้เพียงวันเดียว รักษาศีลนั่งธรรมะ วันพระศีลแปดแน่นเหนียว
อบายมุขไม่ข้องไม่เกี่ยว มุ่งมั่นใจเหนียวพระนิพพาน
เข้าพรรษาปีนี้ทำดีตลอดพรรษา น้อมถวายเป็นพุทธบูชา น้อมถวายเป็นพุทธบูชา เข้าพรรษาต้องเข้าถึงธรรม
เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม
เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม
ไปต่อกันที่ข่าวสารงานบุญจากวัดไทยในต่างแดนหรือศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วโลกนะครับใน BoonNews วันนี้ครับ BoonNews เริ่มต้นนะครับจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปร่วมอนุโมทนาบุญกับกิจกรรมงานบุญของวัดภาวนาซานดิเอโกประเทศสหรัฐอเมริกาที่ได้จัดกิจกรรมงานบุญเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาและพิธีหล่อเทียนพรรษามหามงคลเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาด้วยครับ โดยที่ทางวัดภาวนาซานดิเอโกนะครับประเทศสหรัฐอเมริกาได้ร่วมกันประกอบบุญญกริยาตั้งแต่ช่วงภาคเช้าคณะสงฆ์และสาธุชนได้พร้อมใจกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากนั้นได้ร่วมกันกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย เสร็จจากนั้นนะครับทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนาตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโย เมื่อถึงเวลาสว่างนะครับคณะท่านเจ้าภาพผู้ใจบุญทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า จากนั้นเป็นการประกอบพิธีกล่าวคำถวายเทียนพรรษา โดยมีกัลยาณมิตรอานนท์จันทวงศรี กัลยาณมิตรตถาธานีหันสนะ และกัลยาณมิตรสมดีแก้วมหาวงศ์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะท่านประธานกองบุญต่างๆได้น้อมถวายกองบุญและจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้พระบดีกาประเวศวราสโย เจ้าอาวาสวัดภาวนาซานดิเอโก ท่านประธานสงฆ์ได้เมตตาให้โอวาทใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า วันนี้พวกเราได้มาสั่งสมบุญกองบุญเข้าพรรษา แม้จะมีปัญหามากมายเกิดขึ้นในขณะนี้ ขอให้ทุกท่านปลาบปลื้มในบุญ หมั่นนึกถึงบุญบ่อยๆ ด้วยใจใสๆ และอธิษฐานจิตให้ตนเอง และสรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีความสุข จากนั้นทุกท่านนะครับก็ได้ร่วมกันประกอบพิธีตักบาตรแด่คณะสงฆ์และร่วมพิธีหล่อเทียนพรรษามหามงคลครับ แล้วก็ได้ร่วมกันถ่ายภาพประวัติศาสตร์นะครับ เพื่อตาม ระลึกนึกถึงบุญกุศลที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ กิจกรรมงานบุญนี้เกิดขึ้นณวัดภาวนาซานดิเอโก ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ เรายังคงอยู่ในสหรัฐอเมริกานะครับ ไปต่อกันที่กิจกรรมงานบุญจากวัดพระธรรมกายจอร์เจีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดพิธีหล่อเทียนพรรษา และพิธีถวายเทียนพรรษา ผ้าอาบน้ำฝน เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาครับ ภายในงานพระครูภาวนาสุทธิวิเทศท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย เสร็จจากนั้นได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมผ่านระบบซูมออนไลน์ พร้อมกันนี้นะครับได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และพิธีกล่าวคำหล่อเทียนพรรษา โดยมีกัลยาณมิตรบุญเลี้ยงกัลยาณมิตรจันทนอมพงษ์ปรีชาเป็นประธาน ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานครับ โดยมีกัลยาณมิตรวิโรจน์กัลยาณมิตรปฐมรัตน์คำสายทองและครอบครัวเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นคณะท่านประธานและสาธุชนได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ เสร็จจากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้นำกล่าวคำอธิษฐานจิตหล่อเทียนพรรษา จากนั้นก็เป็นพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะครับ และในภาพก็คือการร่วมหล่อเทียนพรรษา ในโอกาสนี้กัลยาณมิตรสุรินทร์จตุรพิษได้พูดถึงหัวใจพระพุทธศาสนา และวิธีที่จะนำธรรมะไปใช้ในชีวิตประจำวัน ให้แก่ชาวท้องถิ่นได้รับฟังด้วยนั่นเองครับ ภาคบ่ายเป็นพิธีอัญเชิญเทียนพรรษา ผ้าอาบน้ำฝน อุปกรณ์แสงสว่าง เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา เข้าสู่ศูนย์กลางพิธีครับ หลังจากนั้นก็เป็นพิธีกล่าวคำถวายเทียนพรรษา พิธีกล่าวคำอธิษฐานจิตถวายเทียนพรรษา พิธีกล่าวคำถวายกองบุญแสงสว่าง และพิธีกล่าวคำถวายผ้าอาบน้ำฝน พร้อมกันนี้คณะท่านประธานและสาธุชนได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติใจ ภายในงานนะครับยังได้ร่วมกันประกอบพิธีวางแผ่นจารึกรัตนนามมงคลเพื่อนำไปบรรจุนะครับใต้แผ่นชานองค์พระแกนกลางและองค์พระบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์เพื่อนำไปประดิษฐานบนยอดเจดีย์องค์พระ108องค์ ก่อนที่จะได้ร่วมกันประกอบพิธีอัญเชิญองค์พระบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์และองค์พระแกนกลางขึ้นสู่เจดีย์นั่นเองครับก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับการที่ได้ทำบุญญกริยาต่างๆแล้วก็น้อมถวายเป็นพุทธบูชาจะได้เป็นการดำเนินตามรอยแบบอย่างของบัณฑิตนักปราชญ์ในกาลก่อนด้วยนั่นเองครับ ไปต่อกันที่ผังรายการซูมที่น่าสนใจนะครับเช่นเคยวันนี้มีผังรายการซูมดีๆที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านได้ร่วมกันประกอบบุญญกริยานะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ 17:30 น.ในพิธีบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์และบูชามหาปูชนียาจารย์ถ่ายทอดสดทุกวันนะครับ 17:30 น.ติดตามรับชมได้ที่ zoom072.com ครับ 18:30 น.มาพร้อมใจกันในการเวียนประทักษิณสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนั่งสมาธิแผ่เมตตาณเบื้องหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ครับ โดยท่านประธานสงฆ์คือพระครูวิบูลย์นิติธรรมผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายติดตามรับชมได้นะครับ 18:30 น.ตามเวลาประเทศไทยที่ zoom072.com ครับ และยังสามารถติดตามรับชมรายการ Zoom นะครับอีกหลากหลายรายการทีเดียวครับที่น่าสนใจได้ที่ zoom072.com/list ครับ แล้วก็ไปต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์นะครับคุณผู้ชมในวันนี้อยากเรียนเชิญคุณผู้ชมทั่วโลกมาพร้อมใจการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรถวายเป็นพุทธบูชานะครับไปสู่เป้าหมาย 4,621 ล้านจบเนื่องในวันสมาธิโลกตรงกับวันเสาร์ที่ 6 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 สวดแล้วส่งยอดได้นะครับที่ forbrighterworld.com หรือที่แอปพลิเคชันครับธรรมจักร FBW ครับ ต่อไปครับขอกราบอาราธนาพระภิกษุสามเณรแล้วก็เรียนเชิญผู้รักสันติภาพทั่วโลกนะครับมาร่วมกันถ่ายภาพ Peace Position หรือว่าภาพนั่งสมาธิเพื่อเข้าสู่การบันทึกสถิติระดับโลกของ Guinness World Record นะครับจะมีการบันทึกภาพคนนั่งสมาธิ 1 ล้านคนครับ วิธีการง่ายๆครับคือถ่ายภาพนั่งสมาธิ Peace Position เต็มตัวชุดสุภาพไม่ต้องระบุชื่อนามสกุลนะครับเริ่มกิจกรรมในวันคุ้มครองโลก 22 เมษายนแล้วก็นับถอยหลังสู่วันสมาธิโลกคือ 6 สิงหาคม ส่งภาพได้ที่ meditationphoto.com นะครับสแกน QR Code ที่ปรากฏในหน้าจอตอนนี้ได้เลยครับ ต่อไปครับบุญจากไวยาวัจมัยขวนขวายกิจการในกิจที่ชอบนะครับก็เรียนเชิญพุทธศาสนิกชนสาธุชนผู้ใจบุญมารักษาสมบัติพระศาสนาร่วมกันแกะทาน LED นะครับที่เราได้ร่วมกันจุดโคมประทีปเมื่อวันอาสาฬหบูชาที่ผ่านมาก็จุดรับบุญนะครับคือวิหารคด8แล้วก็วิหารคด31นะครับมหารัตนวิหารคดนั่นเอง 13:30 น.ตามเวลาประเทศไทยถึง 17:30 น.นะครับจัดตั้งแต่ 14 ถึง 20 กรกฎาคมครับหลักเกณฑ์นะครับก็เรียนเชิญสำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนครบแล้วอย่างน้อย 2 เข็มนะครับหรือตรวจ ATK อย่างน้อย 72 ชั่วโมงนะครับหากรู้สึกไม่สบายงดมารับบุญก่อนนะครับ และในวันนี้นะครับ BoonNews ก็หมดเวลาลงแล้วครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม BoonNews ได้หลากหลายช่องทางทีเดียวครับเริ่มต้นที่ระบบซูมออนไลน์สามารถเข้าไปที่ลิงก์นะครับ zoom072.com/od/5 Meeting ID 983 8017 3199 Passcode 072 ครับแล้วก็มีการสตรีมมิ่งนะครับติดตามได้ทาง Facebook Fanpage และ YouTube ตามที่ปรากฏในหน้าจอสตรีมมิ่งนะครับแล้วก็มีการออนไลน์ทางระบบ Zoom นะครับเวลาเดียวกันเลยคือ 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย rerun นะครับติดตามได้โซเชียลมีเดียทั้ง 2 ช่องทางครับ ออกอากาศผ่านทางสถานี GBN นะครับในเวลา 17 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยครับ ปิดท้ายกันด้วยพุทธศาสนสุภาษิตนะครับใจความว่า สัมมาทิฏฐิสมาทานังสัพพังทุกขัง มีความเห็นชอบย่อมพ้นทุกข์ได้ รณกร เอี่ยมกำชัยพร้อมด้วยทีมข่าว BoonNews ลาไปก่อนนะครับขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีครับ